ประชดฉันเหรอคะ คุณหูหนวกตาบอดหรือไงคะ ฉันพูดฉันบอกเนี่ยคุณไม่ได้ยินเหรอคะ
ขอโทษค่ะ
ทำงานไม่ได้เลยค่ะ เบาเสียงลงอีกนิดนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ใช้ได้ โอเค
น้ำสตรอเบอรี่โซดาได้แล้วนะครับ
อ๋อค่ะ
นี่ครับ ตามสบายนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม วันนี้น้องลินรับอะไรดีครับ
เอาน้ำเปล่ากับแก้วนะคะ
ได้ครับ รอสักครู่นะครับ
ค่ะ ฮัลโหลค่ะลุง เอาโทรศัพท์ไปให้แม่หนูหน่อยสิ หนูอยากคุยกับแม่ เอาแม่ สวัสดีค่ะ แม่เป็นไงบ้างคะ กินข้าวหรือยังอะ กินแล้วเหรอ อุ๊ยวันนี้ไปเที่ยวไหนคะ
น้ำเปล่าได้แล้วนะครับ
อ๋อขอบคุณมากค่ะ ยังไงเดี๋ยวหนูรีบกลับไปหานะ หนูก็คิดถึงแม่ที่สุดเลย
อ๋อค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวยังไงหนูจะตั้งใจทำงานนะคะ
อ๋ออ๋อค่ะค่ะเดี๋ยวโทรกลับค่ะแป๊บนึงนะคะค่ะ
แม่ยังอยู่ แม่คะหนูอ่ะตั้งใจไว้แล้วนะ ว่าหนูอ่ะจะกลับช่วงวันหยุดยาวเนี้ย
น้องคะลดเสียงลงนิดนึงได้ไหมคะ
แม่เดี๋ยวก่อนนะ ว่าไงนะคะพี่
เบาเบาเสียงลงนิดนึงอะค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวลดให้นะคะ มาแล้วค่ะแม่ ค่ะ หยุดยาวแบบเนี้ยหนูไม่พลาดแน่นอน เดี๋ยวหนูอ่ะจะพาแม่ไป๊เที่ยวที่แบบ
โอ ย ทำไมประชดกันอย่างนี้เนี่ย
ที่คนเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะแม่ที่เขาชอบไปกันน่ะสวนดอกไม้อ่ะแม่
ประชดฉันเหรอคะ คุณหูหนวกตาบอดหรือไงคะ ฉันพูดฉันบอกเนี่ยคุณไม่ได้ยินเหรอคะ
ขอโทษค่ะ
ทำงานไม่ได้เลยค่ะ เบาเสียงลงอีกนิดนะคะ
ค่ะ ไม่มีอะไรค่ะแม่ พอดีเมื่อกี้พี่เขามาถามเฉยๆ ค่ะ ช่วงเนี้ยแม่ต้องดูแลตัวเองดีๆนะ เห็นไหมคะพอหนูมีเมียหนูก็ไม่ต้องเหมือนแม่ไง
ยังไม่หยุดอีก โอ๊ยฉันไม่ไหวแล้ว
ตะโกนกันแบบเนี้ยคนอื่นเขาจะว่าเราได้นะแม่
คุณคะ
ว่าไงครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
คุณช่วยไล่ผู้หญิงคนนี้ออกจากร้านได้ไหมคะ ฉันทำงานไม่ได้เลยค่ะคุณ
คนไหนล่ะครับ
เนี่ยค่ะ คนที่คุยโทรศัพท์เสียงดังเนี่ยค่ะ
แม่อย่าเพิ่งไป คุยกับหนูก่อน
อ๋อ คนนี้เหรอครับ
ใช่
ผมต้องขอโทษแทนเขาด้วยนะครับ พอดีเขาอะมีความบกพร่องทางการได้ยินเขาอาจจะพูดดังนิดหน่อยอะครับ
อืม อ๋อ ค่ะ
เดี๋ยวยังไงอะผมไปบอกเขาให้นะครับ ให้เขาเบาๆเสียง
ค่ะได้ค่ะ
ต้องขอโทษลูกค้าดีนะครับ
ค่ะ
แม่ไปนะ ไปเก็บปูมาทำอ่องปูให้หนูกินด้วยนะ
น้องลินครับ
จ้า ค่ะ
เบาๆเสียงหน่อยครับ พี่โต๊ะนู้นเขาทำงานอยู่ไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อขอโทษค่ะ
ครับครับ
ขอโทษจริงๆค่ะ จ้าแม่ เนี่ย เดี๋ยวเดือนหน้า แม่ก็จะมีเหมือนหนูเลยนะคราวหน้าคราวหลังแม่ก็จะได้ยินเหมือนหนูแล้วด้วย จ้า เดี๋ยวเดือนหน้าหนูส่งไปให้เลยนะ หนูก็รักแม่เหมือนกันจ้า บ๊ายบาย
เราไม่น่าไปพูดแรงขนาดนั้นเลยอะ
คุณคะ ขอโทษด้วยนะคะที่ฉันพูดเสียงดังไป
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันก็ขอโทษคุณด้วยนะคะที่พูดจาไม่ดีกับคุณเลยอะค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ แต่ร้านฟาร์มสุขที่แม่โจ้เนี่ยฉันมาบ่อยนะคะ
อ๋อค่ะ
คราวหลังถ้ามาเจอกันอีก นั่งด้วยกันก็ได้นะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะคะ
ค่ะ